พวกนี้นะครับเป็นเกียร์บล็อกนี้เบอร์สี่สิบตามด้วยเบอร์ห้าสิบเบอร์หกสิบแล้วก็เบอร์เจ็ดสิบนะครับมีเบอร์แปดสิบ เก้าสิบเบอร์ร้อย หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสาม นะครับหนึ่งทับสองแล้วก็หนึ่งทับหนึ่งนะครับอันนี้หนึ่งแรงม้าหนึ่งทับสองแรงม้าก็ครึ่งแรงนะครับอ่าหนึ่งทับสามน้อยกว่าครึ่งแรงหนึ่งทับสี่ก็คือหนึ่งส่วนสี่แรงม้านะครับตัวนี้มันจะแตกต่างกันตรงที่ขนาดของเฟืองนะครับเฟืองตัวนี้ดูไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเฟืองตัวใหญ่นะครับตัวนี้เป็นเฟืองใหญ่ตัวเบอร์เจ็ดสิบตัวเนี้ยจะใหญ่นะครับใช้ได้ถึงหนึ่งแรงม้านะครับตัวนี้เฟืองใหญ่มากนะครับ แล้วก็มี ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งจะไม่มีไอตัวซิตัวอะไรนะประเก็นนะครับเราก็จะใช้ กาวประเก็นกาวอัดไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะ กันรั่วได้ดีกว่านะครับตัวเกลียวก็เป็นเหล็กของเป็นเป็นเหล็กเหล็กเหล็กแข็งนะครับเหล็กแข็งชุบแข็งแล้วก็ตัวเฟืองก็จะเป็นตัวทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราเราถอดตัวนี้ออกมานะ นี่นะครับเนี่ย ตัวเฟืองนะครับลูกปืนเป็นลูกปืน taper นะครับตัวนี้เฟืองแข็งนะครับ ตรงที่ชุบแข็งนี่จะถูตะไบไม่เข้านะครับ ตัวใหญ่ๆจะใช้ลูกปืน taper นะครับ